เปิดแล้วเด้อ
อืม
มาค่ะเพื่อนๆมาทาน หมูย่าง หมูกระทะ
อืมหมูเกาหลี
หมูเกาหลีนะคะหมูเกาหลีนะคะ
อืม หมักเองเลย
มาวันนี้มักเองเลยนะคะลูกชายมักกับมือเลยนะคะ
ได้เองเลย
ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า
หมักกับมือจริง
หมักกับมือลูกชายบอกว่าหมักกับมือเลยนะคะเพราะฉะนั้นรสชาติอะไรอยู่ที่มือลูกชายหมดเลย
รสชาติไม่ซ้ำ
รสชาติไม่ทำ
จำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้ หนูเอาอะไรมั่งหมูไหม
อันนี้อร่อยนะต้องย่างอันนี้ต้มอร่อยกว่า
ใช่ไหม อ่า
แต่ว่าก็ได้ได้อยู่
งั้นย่างนี้นิดหน่อยพอ
นี่ รีบกินกินเลย
ให้น้องก่อน
กินเลยไม่เอาเลย
มันมันกระทะมันได้นี่เร็วนะลูก
อืม อืม
เอาขึ้นเยอะไปก็กินไม่ทันละ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
อืม
เมนูของเรานะคะค่ำวันนี้นะคะ
แม่น้ำ วายไม่ลง ลงอีกฝั่ง
หนูมีขิงดองนะคะ
อู้
เครื่องเคียงเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดูฟากเลยค่ะ
ว้าว
โต๊ะเต็มนะคะโต๊ะเต็มแค่สามคนนี่แบบโอ้โหเมนูหลากหลายมากเลยนะคะ
มีเด็กยกด้วย
มีมีเด็กยกด้วยนะคะ
ครับพ่อ
อืม
อืม อืมทุกอัน
ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> คืออะไรอธิบายกิมจินะคะกิมจินะคะ
กิมจิ
อันนี้หมูย่างเกาหลีนะคะเพื่อนๆค่ะอ๋อนำเสนอมากๆเลยค่ะ
ไชเท้าดอง อ่า ขิงดอง
แต่อันนี้ของไทยนะคะ ของไทยนะคะมะเขือยาวค่ะ
มะเขือยาว
อันนี้หัวไชเท้าด้วยมีหัวไชเท้าด้วย
ขิงช่อนเองด้วย กระเทียม
กระเทียมและพริกสด
มาจ้าเพื่อนๆค่ะอันนี้ปลา ปลาอะไรนะปลา
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่นะคะปลาดอลลี่ อืมหนูนี่นี่น่าจะ
ค่อยกรอกได้เลยนี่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 
ได้แล้วนะแป๊บเดียวเองอ่ะ แป๊บเดียวเองสุกแล้วอ่ะ
อร่อยเลย ย่างหมูสามชั้นเยอะๆแม่
อืม เอาหมูสามชั้นก่อนหมูสามชั้นเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
หมูสามชั้นอร่อย
แต่ลูกชายบอกว่าหมูสามชั้นอร่อยเพราะลูกหมักกับมือนะคะ
อ่า
ซอส
หมักกับมือค่ะ
โอ้โหเกรียม
โอ้โหเกรียมแล้วหนูกินเลยเถอะลูกกินไปย่างไปเดี๋ยวแม่ช่วยย่างน้องสับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
จะเข้าไปจะเข้าไป
เดี๋ยวมันไม่ทัน เอาเอากล้องไปเอากล้องไปจับเวลาเข้าปากนิดนึงนะคะ ดูนะคะคนทานก็หน้าญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ คนทานก็หน้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ
แต่ว่ากินเกาหลีนะ
คนทานมีแต่หน้าญี่ปุ่นนะ หน้าญี่ปุ่นนะ แต่อยากทานมานะคะ เมนูนี้เสิร์ฟอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ เปิดร้านอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ หมู่บ้านกฤษณะสองนะคะซอยเมน
ถ้าจะมาต้องไวนิดนึงแล้วหมดเร็ว
แต่ต้องไวนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ
ใช่
ไม่ทันแน่ๆค่ะ
ฮะ
อืม
มาช้าหมดอดนะ
มาช้าหมดอดจ้า
มาช้าหมดอดนะคะ
อืม อ่า อ่าตัดกินก่อนนะอืม ตัดเปิดนี่แม่ ผักผักห่อผักห่อ
อืมนะ ต้องผักห่อนะ
ของให้ของให้
อ่าผักห่อ
คะเพื่อนๆค่ะ
ของให้
ต้องผักห่อนะคะลูกชายบอก
อันนี้อันนี้ อ่ะทำให้แม่สิ
ลงทุนซื้อกรรไกรใหม่หนึ่งด้ามเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อที่จะเอามาตัด
เลย
มาตัดสามชั้นวันนี้
เราชิคเต้ไม่ใช่
สั่งตรงมาจาก
พริกกระโต
โลตัสนะคะ แมคโครใช่ไหม
ใช่โอ้หนูไว้หลายที่เลยแหละ
สั่งตรงมาจากแมคโครนะคะเพื่อจะได้ทานมื้อนี้นะคะแวะหลายที่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาทานนะคะ
อืม
ต้องห่อผักนะคะ
ใส่นี้หน่อยใส่นี้หน่อยนะ
ต้องห่อผักนะคะเพื่อนๆค่ะ
กินตามก็ได้เนี่ย
อ๋อกินกิมจิตามนะคะเพื่อนๆค่ะ
อ้าวแม่เรื่อง
เมย์ก็ทานก็เขาไม่ค่อยเป็นนะคะ ลูกสอนนะคะ อือหือ
มันก็
อร่อยค่ะเพื่อนๆ
เห็นหน้าแม่
อืม อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี จะตกใจ
นี่แต่ก็ออก
เอฟ ซี บอกเห็นหน้าแอดเมย์จนเบื่อแล้ว เอฟ ซี บอกว่าอยากมองที่กระทะมากกว่า อืม อร่อยค่ะ
หมูเป็นไงบ้าง ไม่ลอง
อืม
โอเค
อร่อยอร่อย
หมูนิ่มอ่ะไปทำนี่
อืม
โอ้นี่อ่ะ
อยู่เป็นอยู่เป็น
ลูกชายหมักเองนะคะเพื่อนๆค่ะ
แมคโคร
ไปซื้ออุปกรณ์มาจากแมคโครแล้วก็มาหมักเอง อืมอร่อย
ถ้ามีคนคอมเมนต์ถามว่าหมักยังไง
อืมต้องถามลูกชายนะคะ
ตอบไปเลยว่า จำไม่ได้เอาไม่ได้
หยิบใส่หยิบใส่อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆลูกชายรีบนะคะหิวมาก
ตวงที่ดีคือตะตวงตวง
ขอร้อง
อืมกำลังเดือดเลยนะคะ ในกระทะเพื่อนๆ
ได้แล้วหนึ่ง ปับ
นี่นะคะใช้ผักห่อเวลาทานนะคะเพื่อนๆแล้วก็
ปับ
เก็บไปให้ด้วยอันเนี้ยอันเนี้ย
กิมจินะคะ
อันนี้เหรออ๋อเนี่ย
เนี่ย
ก็มีหัวไชเท้าดองด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เราทานแบบ
ใส่แม่
กินยังไง
แนวเกาหลี
ใส่ให้แม่ด้วย
กินได้แล้วเนี่ย
นะ มันก็เหมือนมะเขือแหละ
แล้วมาคือ
ขอ ขอซับปากหน่อยนะคะ
มะเขือยาว
อ่า แม่
อืม
ลองน้องหน่อยที่มีมะเขือยาวอ่ะขยาว
อืม
อยากกินสดก็
นี่นะคะ สูตรใหม่นะคะ มีมะเขือยาวเผาด้วยนะคะ สูตร
เอออร่อยว่ะ
เกาหลี ลูกชายบอกอร่อย ร้อนไหม
ไม่กินเลย
อืมอร่อย
อืม
อร่อยครับ
ต้องหมักอะไรไหมเนี่ย
อืม
มะเขือเผาเลย
อืม ย่างเลย
หวานนะคะ หวานมะเขือมะเขือ
เอาเข้าทางตรงนี้นะจ๊ะอ่ะ
เพื่อน ดูนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะนี่ทานแบบเกาหลีนะคะให้แม่
แม่
ให้แม่
เอาให้แม่นะคะเดี๋ยวนะคะ
เอาเข้าทางตรงไว้นะ
เอาทางตรง นะคะ
บินด้วยบินด้วย
อืม
คำจะใหญ่นิดนึงจ้ะ
ลูกสาวเสิร์ฟให้นะคะเพื่อนค่ะ
ใส่ทุกอย่างให้มีไม่เอา ซูชิหรือเปล่า
ซูชิหรือเปล่า
ลืมอะไรไหมเนี่ย
แม่บอกต้องปากใหญ่แค่ไหน
เข้าทางตรงไปเลยจ้ะ
เข้าทางตรงเลยใช่
เอาทางตรงเลยใช่ไหมลูก แล้วมันเนี่ยมันจะเข้าหมดไหม
ได้
อ๋อเขาเขาด้านนี้ก็ได้แม่
เหรอ
รับแรปแรปเรื่องของแก้วแก้ว
เออแม่
มันใหญ่ไปได้บอก
เอาออกเอาออกนิดนึงก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
เอาค่อยๆเคี้ยว
โทษที หนูหมูหนูนี่
เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
เด็กโอน
ไม่ไหวอะค่ะ
ไม่ไหวจริงๆค่ะ
เข้าปากไม่ได้นะคะทำปากให้กว้างแบบแบบคนที่เขากินกินกันแบบแซ่บๆไม่ได้เลยนะคะแอดเมย์ปากเล็กค่ะ
แม่สู้
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวทำให้ดู
จะปากจะปากกว้างเดี๋ยวเฉพาะเวลาอ้าปากด่าคน
ก็ลอง
ขอลอง มีถ้าเกิดถ้าเกิดขิงพริกแล้วก็
แต่เวลาทานเวลาทานอะไรชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยปากเล็ก
กระเทียม
กระเทียมนะ
นะคะ
เดี๋ยวทำให้นะกินก่อนแป๊บนึง
อืม อืม
ขอดู
อืม
อืม
มาสไตล์
อืม
พอแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวคลิปจะยาวไปไหม
อืม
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 เราจะได้ตัดมากินกันแล้วก็
อืม ไส้กรอกจ้ะ
อืม
ไส้กรอกหนังกรอบชีส
อืม หนังกรอบจริง ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำคลิปแค่นี้พอแล้วนะคะ
ลากันไปเดือนนี้
แม่เพิ่งไปร้านหนู
เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยวนะคะขออ๋อไม่เป็นไรค่ะได้คลิปสิบนาทีก็ได้
อ๋อแม่เพิ่งไป อ่ะ
มาส่งมา ไอ้ไว้มันเล็กไปอ่ะ
จะได้ตัดไปทำ
เขินว่ะ
อืม
ไปทำคลิปสั้น ลงลงไอ้นี่ด้วยลงเรียว
อืม อืม
ลงเรียวเลย
ไปยังตัดไปยัง
อืม
ตัดไปยัง
ยัง
อืม อร่อย
อะไรหล่นนะ
อ่ะเดี๋ยวกินให้เขาด้วย
ชั้นเลยเหรอ
น้ำจิ้มอร่อยเพื่อนๆค่ะ
กินได้เห็นไหมมันอันเล็กไม่อยาก
ดูแล้วค่ะคำจะโตเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คำจะโต
ห่อครับ
อ๋อ
เลี้ยงเขา
พี่จ๋าพี่จ๋า
เดี๋ยวมาพอใจนะ
มีแม่คนเดียวนะที่ต้องทำที่ต้องตัดเอาคำเล็กๆเนี่ย
อืม อืมอร่อยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงล่ะ
กรอบ
เป็นไหมล่ะ
อร่อยเยอะมากเลย
ชอบจริงป่ะหรือว่านี่
อร่อย ปลาเข็งดองอร่อยมากเลย
อืม
เอาแม่เขาก็บอกนะ
บ๊ายบาย
บายนะคะเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะก็เดี๋ยวลูกๆจะทานต่อกันแล้วนะคะ
ผมกินกันนิดเดียวครับนี่ก็อิ่มเดี๋ยวก็อิ่มแล้วอืม กินไม่เก่งหรอฮะ
ลูกๆบอกว่าอายนะคะอายค่ะจะกินให้หมดนี่แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบาย
อืม อืม